สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกับปิยาพาเที่ยวอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราเดินทางกลับจากฮอกไกโด รุ่งเช้าวันถัดมาผมก็ยังคงกลับมาที่สถานีรถไฟอุเอโนะอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาจริงๆตอนแรกผมก็ยังไม่รู้เลยครับว่าวันนี้ผมจะเดินทางไปเที่ยวที่ไหน แต่ก่อนอื่นผมขออนุญาตเดินทางจากสถานีอุเอโนะไปยังสถานีโตเกียวก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราจะตัดสินใจกันอีกทีว่าวันนี้เราจะเดินทางไปเที่ยวที่ไหนกันดี
Number five. A green car ticket is required in the green car. The next station is Tokyo J U one.
หลังจากที่ยืนใช้ความคิดอยู่เป็นช่วงระยะเวลาประมาณหนึ่งแล้ว ในที่สุดผมก็ได้คำตอบครับ ผมเพิ่งจะนึกออกเองว่าตอนนี้เรายังไม่ได้มีโอกาสได้เห็นภูเขาไฟฟูจิเลย ฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะลองเดินทางโดยชินคันเซ็นมุ่งหน้าลงใต้ไปดูภูเขาไฟฟูจิกันครับ แต่ก่อนอื่นก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีว่าภูเขาไฟฟูจินั้นจะออกมาปรากฏให้เราเห็นไหม เนื่องจากในช่วงสภาวะอากาศที่มีฝนตกอยู่เป็นประจำแบบนี้ โอกาสที่เราจะเห็นภูเขาไฟฟูจิก็ถือว่าไม่ได้มีมากอย่างที่คาดหวังไว้ครับ ก่อนอื่นนั้นเราจะต้องเดินทางโดยโทไคโดชินคันเซ็นมุ่งหน้าไปยังสถานีชิซึโอกะ ซึ่งระหว่างการเดินทางเราจะสามารถสังเกตเห็นภูเขาไฟฟูจิทางด้านขวามือได้ครับ ฉะนั้นเรามารอลุ้นกันว่าวันนี้เราจะเห็นภูเขาไฟฟูจิกันหรือไม่ การเดินทางของเราในวันนี้ไม่ได้เป็นการเดินทางที่เราวางแผนเอาไว้ ฉะนั้นเพื่อความสะดวกและรวดเร็ว ผมขออนุญาตเดินทางในตู้แบบไม่สำรองที่นั่ง บนขบวนรถด่วนโคดามะ ซึ่งจะมุ่งหน้าไปยังสถานีชิซุโอกะครับ
今日も新幹線をご利用くださいましてありがとうございます。この電車はひかり号岡山行きです。途中の停車駅は品川、新横浜、三島、静岡、浜松、名古屋、京都、新大阪です。新大阪を出ますと、終点岡山までの各駅に停まります。
Welcome to the Shinkansen. This is the Hikari Super Express bound for Okayama. We will be stopping at Shinagawa, Shin Yokohama, Mishima, Shizuoka, Hamamatsu, Nagoya, Kyoto, and Shin Osaka. After leaving Shin Osaka, we will be stopping at all stations before arriving at Okayama Terminal. The conductor's room is in car number eight. Thank you.
ว่าแต่ตอนนี้ก็เป็นเวลากว่า สิบเอ็ด โมงแล้ว ท้องก็เริ่มหิวเป็นธรรมดานะครับ ฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องเติมพลังโดยข้าวกล่อง ซึ่งผมได้ซื้อก่อนที่จะขึ้นโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้ครับ ซึ่งเมนูนี้เป็นเมนูที่ผมชอบเป็นพิเศษ ซึ่งมันมีความพิเศษอยู่ครับ มาดูกันว่าเมนูนี้มีความพิเศษอย่างไรซ่อนอยู่กันแน่ก่อนอื่นเราจะต้องดึงเส้นเชือกสีเหลืองด้านล่างนี้ออกก่อนครับ แต่ด้วยความที่มือนึงก็ต้องใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปไปด้วย อีกมือนึงก็ต้องดึงเชือกออกไปด้วย ค่อนข้างทุลักทุเลพอสมควรครับ
浜松、名古屋、京都、新大阪です。
Okayama Terminal.
ซึ่งการดึงเชือกสีเหลืองนั้นก็คือความพิเศษที่ซ่อนอยู่ภายในกล่องข้าวกล่องนี้ครับ เมื่อเราดึงเชือกสีเหลืองออกแล้ว กล่องข้าวกล่องนี้จะทำการอุ่นร้อนด้วยตัวของมันเอง โดยที่เราไม่จำเป็นต้องนำเข้าไมโครเวฟครับ ขออนุญาตรับประทานข้าวหน้าเนื้อกล่องนี้ก่อนนะครับ หวังว่าคงจะไม่ทำให้ใครหิวตามนะ ตอนนี้ผมเดินทางผ่านสถานีมิชิมะมาแล้ว ซึ่งระหว่างสถานีมิชิมะไปจนถึงชิซึโอกะ เราจะสามารถสังเกตเห็นภูเขาไฟฟูจิซึ่งอยู่ทางด้านขวามือของขบวนรถได้ครับ แต่ดูเหมือนว่าวันนี้เมฆจะมีจำนวนมากกว่าที่ผมคาดการเอาไว้ ใจเริ่มไม่ค่อยจะดีซะแล้วสิ เอ๊ะ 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 เดี๋ยวก่อน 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 สังเกตเห็นอะไรกันไหมครับ ที่อยู่ไกลๆตรงนั้นนะครับ เย่เย่เย่ ในที่สุดเราก็เห็นภูเขาไฟฟูจิจนได้ครับ เอาอย่าบังสิแทบไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลยครับว่าในวันที่มีเมฆหนาขนาดนี้ภูเขาไฟฟูจิจะปรากฏให้ผมเห็น ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลงกันที่สถานีชิซุโอกะเพื่อนั่งรถไฟย้อนกลับมาดูวิวภูเขาไฟฟูจิกันแบบชัดๆนะครับขณะนี้เราเดินทางมาถึงสถานีชิซึโอกะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนี้เราจะเดินทางต่อโดยขบวนรถเร็วย้อนกลับไปที่สถานีโยชิวาระ ซึ่งจากสถานีโยชิวาระเราจะเดินทางต่อไปเพื่อดูวิวชินคันเซ็นและภูเขาไฟฟูจิพร้อมๆกันครับ ถึงแม้ผมจะมีประสบการณ์เดินทางกับขบวนชินคันเซ็นค่อนข้างบ่อย แต่ก็ไม่ใช่จะมีโอกาสที่เราจะได้เห็นชินคันเซ็นวิ่งผ่านด้วยความเร็วสูงสุดนะครับ ฉะนั้นก่อนที่จะเปลี่ยนขบวนรถ ผมขออนุญาตยืนดูขบวนรถชินคันเซ็นวิ่งผ่านสถานีชิซึโอกะก่อนนะครับ เล่นเอาซะกล้องเกือบจะจับโฟกัสไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงสถานีโยชิวาระเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่เราจะเดินทางต่อไปอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเราจะใช้บริการของเส้นทางรถไฟเอกชนสายกักคุนันเรลเวย์ ซึ่งเราจะเดินทางต่อไปอีกประมาณ สี่สิบ นาทีครับ
大変お待たせいたしました。この電車は岳南江能行きワンマン電車です。降り口は一番前の扉です。
ตั๋วแข็ง
Next stop, Yatokomae Station.
ไม่คิดว่าจะยังมีอยู่อะเนี่ย ทุกวันนี้ตั๋วแข็ง
Front door only. 下一站，
โชคดีมากเลยที่มา
八火车站。
สำหรับคนที่ขึ้นในสถานีที่ไม่มีการจำหน่ายตั๋วโดยสาร ผู้โดยสารจะต้องหยิบตั๋วที่จุดนี้นะครับ เมื่อถึงสถานีปลายทางก็จะต้องทำการคืนตั๋วโดยสาร แล้วก็จ่ายเงินตามจำนวนราคาตั๋วโดยสารที่ระบุไว้ในตารางนี้ครับ
恋吉原、恋吉原です。無人駅です。降り口は一番前の扉右側です。その他の扉からは降りることができません。運賃、乗車券は前方の運賃箱にお入れください。定期券、一日フリー乗車券は乗務員にお見せください。
ください。 Next is Kakunan Harada Station. Exit from the front right side door only.
下一站，越南原平站。
แต่เดิมเส้นทางรถไฟสายนี้นะครับ เคยเป็นเส้นทางรถไฟสำหรับรถสินค้ามาก่อน เนื่องจากว่าเป็นเส้นทางรถไฟที่ก่อสร้างเข้าสู่พื้นที่โรงงานหลายต่อหลายแห่ง ฉะนั้นเมื่อมีการยุติการให้บริการการขนส่งสินค้า ปัจจุบันเส้นทางรถไฟสายนี้จึงเหลือไว้เพียงแต่รถไฟโดยสารเท่านั้นนะครับ
かぐや姫の物語が伝わる竹取公園の最寄り駅です。駅舎には鉄道ジオラマが楽しめる模型店、スタジオごーまるいちが。
ตลอดเส้นทางเราสามารถเห็นร่องรอยของเส้นทางเก่าซึ่งมีการก่อสร้างเข้าสู่พื้นที่โรงงานต่างๆ เพื่อให้เกิดความสะดวกในการขนส่งสินค้าทางรถไฟ
お降りの際は
แม้ว่าปัจจุบันการขนส่งสินค้าในเส้นทางนี้จะยุติลง
足元にご注意ください。
แต่เราก็ยังคงพบเห็น
まもなく岳南藤岡です。
รถจักรรวมไปถึงร่องรอยหลักฐานต่างๆ ซึ่งเคยเกิดขึ้นในช่วงระหว่างการใช้เส้นทางรถไฟสายนี้ขนส่งสินค้านะครับปลายทางของผมภายในเส้นทางสายกักคุนันเรลเวย์ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงสถานีซูโดะ ซึ่งเป็นสถานีที่สามารถเดินไปชมวิวภูเขาไฟฟูจิและรถไฟชินคันเซ็นวิ่งผ่านได้พร้อมๆกันครับโบราณท่านกล่าวไว้นะครับว่าเดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด ฉะนั้นเราจะแอบเดินตามหลังคุณป้าท่านนี้ไปเงียบๆครับจากสถานีรถไฟเราจะต้องเดินออกไปอีกประมาณ ยี่สิบห้า นาทีครับท่ามกลางอากาศที่ไม่ร้อนและไม่หนาวจนเกินไป จะไกลแค่ไหนผมก็สู้ครับ เดินทางสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นนะครับ ยี่สิบห้า นาทีแล้วยังไม่ถึงเลย อ่า ตอนนี้เราเห็นเส้นทางของชินคันเซ็นที่เรานั่งมาแล้วครับ แต่ว่าเรายังไม่ถึงนะ ต้องเดินไปอีก ดูเหมือนแต้มบุญน่าจะยังพอมีหลงเหลืออยู่นะครับ ตอนนี้แดดเริ่มออกแล้ว ดูเหมือนว่าจุดหมายของเราจะอยู่ไม่ไกลแล้วครับ ก่อนอื่นต้องขอบอกว่าภาพในหัวของผมที่จินตนาการไว้ เราจะต้องเห็นภูเขาไฟฟูจิ และโทไคโดชินคันเซ็นลักษณะแบบนี้ครับ แต่ในความเป็นจริงนั้น เห็นแต่รถไฟ แล้วไหนภูเขาไฟฟูจิล่ะ นี่ถึงกับแบกขาตั้งกล้อง แบกกล้องมา หนักก็หนัก โอ้โห เซ็งเลย เดี๋ยวเราจะดักรอชินคันเซ็นตรงนี้กัน แต่ ภูเขาไฟฟูจิยังไม่โผล่มาเลย เราก็ไม่รู้ว่าภายในเวลาสองชั่วโมงที่เรามีมันจะโผล่มาไหม เรื่องสภาพอากาศนี้เดาไม่ได้จริงๆ ช่วงนี้อากาศมันรวน ตอนมาเห็นนะ แต่พอผ่านไปชั่วโมงเดียวไม่เห็นละ รอลุ้นกันว่าจะเห็นไหม จะได้ภาพอย่างที่ต้องการหรือเปล่า ต้องเสี่ยงดู โอ้ นี่ไงมาอีกขบวนนึงแล้ว ทีนี้เดี๋ยวคงจะต้อง ลองถ่ายภาพนิ่งดู เฮ้อ ขอให้มองเห็นยอดภายในสองชั่วโมงแล้วกันนะ
และนี่ก็คือวิวที่ผมเห็นตลอด สอง ชั่วโมง
และแล้ววันนี้ภูเขาไฟฟูจิก็ขี้อายจนถึงวินาทีสุดท้าย น่าเสียดาย ไม่ถือว่าล้มเหลวซะทีเดียวนะ อย่างน้อยวันนี้ก็เห็นภูเขาไฟฟูจิเนาะ เพียงแต่ว่าไม่ได้ภาพ ของภูเขาไฟฟูจิกับรถไฟเท่านั้นเอง เดี๋ยวคงต้องกลับเข้าโตเกียวก่อน บรรยากาศชนบทชนบทดูสิ ก็ ไม่ถึงกับว่าล้มเหลวซะทีเดียวเนาะ อย่างน้อยวันนี้ก็ยังได้เห็นภูเขาไฟฟูจิ เพียงแต่เราไม่ได้เห็นภาพภูเขาไฟฟูจิกับ ชินคันเซ็นเท่านั้นเอง แต่ว่าเวลาเรามีจำกัดยังไงซะ เราก็ต้องกลับเข้าโตเกียวก่อน รอบหน้าถ้าอากาศดีๆจะลองมาใหม่ ปีหน้าหรือปีไหนดี เออ ช่างเถอะ เก็บตังค์ให้ได้ก่อนดีกว่า <laughs>
น่าเสียดายที่แต้มบุญของผมมีไม่เพียงพอที่จะทำให้เราได้เห็นทั้งรถไฟชินคันเซ็นและภูเขาไฟฟูจิในเวลาเดียวกันนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ การได้มาถึงจุดนี้ในวันนี้ก็นับว่าคุ้มค่ามากๆแล้ว ผมเหลือเวลาอีกไม่ถึง ห้า นาที เราจะต้องรีบไปถึงสถานีรถไฟเพื่อให้ทันรถไฟที่เราจะเดินทางกลับนะครับ แต่ดูเหมือนว่าความหวังจะลิบหลี่มากทีเดียว เพราะผมไม่สามารถเดินลัดเส้นทางรถไฟได้ตามใจชอบเหมือนเวลาที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ
ตกรถ ไม่เป็นไร รออีกยี่สิบนาที คือกระเป๋ามันหนักไง โอ้ย นั่งรอแล้วกัน
ดูเหมือนว่าเราจะต้องรอให้ขบวนรถเที่ยวนี้วิ่งไปจนถึงสถานีปลายทาง แล้วก็ย้อนกลับมารับเราที่สถานีซูโดะครับ ตอนนี้ผมเดินทางกลับมาถึงสถานีโยชิวาระเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนี้ผมจะเดินทางโดยรถไฟธรรมดาเพื่อไปขึ้นชินคันเซ็นที่สถานีมิชิมะ เดินทางเข้าสู่สถานีโตเกียวต่อไปครับ เนื่องจากเราโดยสารบนขบวนรถด่วนโคดามะ ซึ่งถือว่าเป็นขบวนรถชินคันเซ็นที่จอดทุกสถานี ฉะนั้นก็ไม่แปลกใจที่เราจะโดนรถด่วน ซึ่งด่วนกว่าขบวนรถของเรา แซงแล้วแซงอีก แต่ในที่สุดผมก็เดินทางมาถึงสถานีโตเกียวโดยสวัสดิภาพครับ แม้ว่าการเดินทางของผมในวันนี้จะจบลงนะครับ แต่การเดินทางครั้งต่อไปของผมก็จะเริ่มต้นขึ้นภายในคืนนี้อีกนั่นแหละครับ การเดินทางของผมในวันนี้จะเป็นการเดินทางสุดพิเศษในชีวิตอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากผมมีโอกาสได้เดินทางบนขบวนรถด่วนตู้นอน ซึ่งยังคงให้บริการเพียงขบวนเดียวที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในประเทศญี่ปุ่น เดี๋ยวเราไปดูกันในตอนต่อไปนะครับว่ารถนอนแท้ๆในประเทศญี่ปุ่นนั้นจะมีลักษณะเป็นอย่างไร และน่าใช้บริการมากขนาดไหน อย่าลืมติดตามชมปิยาพาเที่ยวตอนต่อไปได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ